Play Store โหลดไม่ได้ เกิดข้อผิดพลาด ขึ้นกำลังดาวน์โหลด โหลดก็ช้าช้า มีวิธีแก้ตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหานะครับ เข้าแอป Play Store แล้ว ไม่สามารถโหลดแอปได้ หรือว่าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นกำลังดาวน์โหลด หรือว่าดาวน์โหลดช้าเหลือเกินนะครับ ให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นไปที่แอป ไปหาเมนูแอปครับ ไปที่แอป เครื่องแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ฟังก์ชันเมนูอาจจะแตกต่างกันนะครับ ในที่นี้หนึ่งใช้เครื่อง Samsung นะครับ ยังไงเครื่องรุ่นอื่นๆ ลองพยายามเทียบเคียงดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ เขาจะมีในช่องค้นหาที่เป็นรูปแว่นขยายในการตั้งค่าด้านบนเนี่ยครับ ให้เรากดไปที่แว่นขยายแล้วกดพิมพ์ไปได้เลยครับว่าแอป นะฮะ เราอยากจะหาแอปอะไรเราก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ ตามนี้ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปหา Play Store ครับ ถ้าของใครฟังก์ชันเมนูมันน้อยนะครับ ให้กดแถบด้านบนให้เลือกดูทั้งหมดนะครับ ไปที่ Google Play Store เมื่อเราเข้ามาที่ Google Play Store แล้วนะครับ ให้มาที่ที่เก็บ ให้เราไปดูตรงนี้ครับ ข้อมูล สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า เมก แคช ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า เมก ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลไฟล์แคช ไฟล์ขยะสะสมนะครับ ที่เราเคยใช้งานแล้วเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ดังนั้นเราจะต้องเคลียร์ไฟล์แคชใน Google Play Store นี้ออกนะครับ ให้เรามากดลบแคช ตอนนี้แคชเป็นศูนย์แล้วเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราจะต้องมาเคลียร์ข้อมูลด้วยครับ ข้อมูลตอนนี้มี สิบเอ็ดจุดศูนย์สาม เมก ตามนี้นะครับ ให้เรามาที่จัดการข้อมูล เขาก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าข้อมูลแอปพลิเคชันนี้ทั้งหมดจะถูกลบออกถาวรรวมถึงไฟล์ตั้งค่าบัญชีฐานผู้ใช้และอื่นๆ ในที่นี้หมายถึงว่า Gmail ที่เราใช้ล็อกอินเข้า Play Store ตัวนี้นะครับ เราจะต้องจำได้นะครับ ถ้าเราจำได้เรากดตกลงได้เลยครับ กดตกลง ตอนนี้ข้อมูลเป็นศูนย์แล้วเห็นไหมครับ Cache ก็เป็นศูนย์นะครับ เมื่อได้ตามนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดออกมา หลังจากนั้นให้เราไปที่ Play Store ให้เราไปมุมซ้ายบนครับ จะมีขีดสามขีดอยู่ ไปที่แอปและเกมของฉัน ไปที่ห้องสมุด ตรงนี้จะเป็นประวัติการใช้งานของแอปที่เราเคยดาวน์โหลดจาก Play Store มาติดตั้ง ทั้งที่มีอยู่ในปัจจุบันและไม่มีแล้ว ซึ่งเป็นประวัติการใช้งานการดาวน์โหลดแอปต่างๆ ทาง Play Store เขาได้ทำการเก็บประวัติไว้ให้เรา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการติดตั้งอีกทีนึง ให้เรามาดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ เวลาเราดาวน์โหลดแอปจาก Play Store มันดาวน์โหลดช้าหรือดาวน์โหลดไม่ได้ หรือเกิดข้อผิดพลาดในการดาวน์โหลดนะครับ ดังนั้นให้เรามากดลบออกให้หมดเลยครับ ประวัติต่างๆเนี่ยครับ เนื่องจากว่า เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ เราก็กดลบออกเลยครับ วิธีการกดลบออกให้เรากดกากบาท อย่างเงี้ยครับ กดตกลง กดกากบาท กดตกลง กดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราลบออกจนหมดแล้วเขาจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าของใครเยอะเหมือนของหนึ่งนะครับ ก็จะใช้เวลา ในการลบออกนานมากพอสมควรนะครับ ยังไงแล้วถ้าเกิดว่าใครมีเวลาก็พยายามลบออกบ้างนะครับ ซึ่งประวัติต่างๆเหล่านี้เนี่ย บางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บไว้หรอกครับ มันจะหนัก Google Play ของเราเปล่าๆนะครับ เราก็ลบออก พอลบออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็สิ่งที่เราลบออกไปนั้นไม่เกี่ยวกับแอปที่เราติดตั้งไว้นะครับ จะเป็นประวัติที่เราเคยเข้าไปดาวน์โหลดชื่อแอปนั้นๆ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็กด back ออกไปครับ หลังจากนั้นให้เราไปกดที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมครับ ให้เรามาตรงนี้ครับ ไปที่การตั้งค่า ไปที่เวอร์ชัน Play Store เขาจะบอกว่าเวอร์ชันใหม่ถูกดาวน์โหลดและติดตั้งแล้ว ถ้าเขามีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงว่า Play Store ของเราเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ แต่ถ้าของเราเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ เขาก็จะมีให้เรากดอัปเดต เราก็กดอัปเดตไปได้เลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหา Play Store โหลดไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดหรือว่ากำลังดาวน์โหลด เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถโหลดแอปจาก Play Store ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ในหนึ่งโมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ